หัวร้านกับมัน
ครับสวัสดีครับพบกับผมเปี๊ยกฟูโซ่ครับผม นี่ วันนี้เรามาต้อนรับน้องใหม่ครับ สดสดร้อนร้อนๆเพิ่งลงเทรลเลอร์ นี่ครับน้องใหม่ครับโคมัตสุ พี ซี สองร้อยรุ่นเจ็ดครับผม อันนี้ซื้อเงินสดมาตกอยู่ที่ราคาเท่าไหร่กันเจนหนึ่งล้านสามแสนเนี่ย เงินสดเลยครับ ลูกพี่สั่งลุยอืมเนี่ย นี่ อันนี้ก็ออยเลอร์ครับ <laughs> สปอตไลท์ <laughs> สปอตไลท์อ่า เดี๋ยวลองมาดูภายในครับ นี่ ลองดูภายใน
สองร้อย
ครับผม นี่ครับไหนขอดูหน้าคนขับหน่อย นี่ ตอนนี้เริ่มยิ้มได้แล้วครับ จากที่ขับดมควันมา
เอออีกอะวักวักวักอีกอะ
อ่าเคยขับกับการเก่าได้มาครับ การใหม่ ยังบ่ค่อยเข้ามือตาไหน
เกี่ยมากับงอมกี่ดังตึง โอ้ดูของผ่านไปสักสี่กรัมให้เต็มอยู่ โอ้ อ่ะเอามา
อ่ะเดี๋ยวก็ จะไปใส่ดินแล้วครับผม <laughs> นี่ อ๋อสภาพเครื่องก็จะได้ครับผมสภาพปั๊มก็โอเคเลย อ่าทำงานสบายสบายบ่มีโหลดครับ นี่ครับ เอ่อ เรื่องราคาหนึ่งล้านสามก็ผมรู้ว่าจะถูกจะแพงนะครับแต่ถูกใจครับ <laughs> ถูกใจคนซื้อ ก็บ่มีอย่างนักครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมขออ่า เอาไว้ตีก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้าวันใดว่างๆเดี๋ยวผมก็จะ มารีวิวแบบ ละเอียดละเอียดกับรถแมคโครกันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับพบกับผมเปียกฟูโซ่อู้จ๋าภาษากับเมืองลานนาเชียงใหม่ ในวันต่อไปคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ